ครับผม นี่ก็เป็นเนื้อปลาชะโดที่ ได้ทำเสร็จเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็จะเอาไว้ทำต้มนะครับ อันนี้ไว้ทำต้มยำครับผม เมื่อกี้ขั้นตอนการทำ ไม่ได้ทำให้ดูครับผมเดี๋ยว พอเห็นเลือดปลาชะโดเดี๋ยวผิดกฎครับผม อันนี้เป็นเนื้อปลาครับ แล่เอาแต่เนื้อนะฮะ นี่เอาไว้แช่น้ำเกลือก่อนครับผม ให้กัดความคาวออกครับ นี่ก็จะทำเป็นต้มยำกับ ลาบปลาชะโดครับผม สดๆเลยครับ บาซาบิได้ครับผม นี่ถ้าคนชอบกินสดๆน่ากินเลยครับผมนี่ สดๆเดี๋ยว มาฟักกันครับ บดให้ละเอียดหน่อย ตอนแรกว่าจะทำแบบเป็นชิ้นครับมันทำไม่ได้เพราะว่าติดก้างครับผมนี่ ก้างมันใหญ่ครับช่วงกลางๆเลยต้องเปลี่ยนครับ โอเคครับพร้อม บดเนื้อฟักเนื้อครับ เขียงเราอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะครับเขียง ไซส์ใหญ่ไปหน่อย บดก้างครับผม ครับผมเตรียม หั่นมะนาวนะครับ มะนาวเดี๋ยวเอามาคั้นกับเนื้อปลาครับผม เดี๋ยวจะคั้นเนื้อปลาความคาวของเนื้อปลามันจะออกครับ มะนาวสดๆเลยครับอันนี้มะนาวที่ปลูกไว้ครับผม แคะเม็ดออกมาด้วยครับ เดี๋ยวโดนเมล็ดมันจะขมครับผม เป็นมะนาวที่สดมาก นี่หั่นหัวข่าเตรียมไว้ใส่ต้มนะครับผม นี่ก็จะทำ2เมนูครับ ทำลาบปลาแล้วก็ ทำต้มยำครับผม นี่ครับน้ำมะนาวบีบใส่เลยครับผม นี่ก็จะมาคั้นเนื้อปลานะครับ มะนาวนี่คือจะกัดเนื้อปลาความคาวจ่อแล้วก็ จะทำให้เนื้อปลานี้สุกเลยครับ
นี่มะนาว
เปรี้ยวครับมะนาว น้ำลายแตกเลยครับผม
อืม
ใส่เยอะๆเลยครับ เพราะว่าเราต้องบีบน้ำออกครับมะนาว
กินไม่ใส่เลยปะ จะกินหมดเลยเหรอ
ขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะครับ เพื่อความสะอาดครับผม คือถ้าว่าทำกินคนเดียวก็ ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับผม นี่ถุงมือแบบพิเศษเลยครับ คั้นให้น้ำมะนาวกัดเนื้อปลานะครับผม นะครับเนื้อปลาซีดเลยครับผม เจอน้ำมะนาวเข้าไปครับ
เดี๋ยว
ใส่เครื่องต้มยำครับผม เตรียมใส่เครื่องต้มยำก่อน นี่ตะไคร้ครับ ใส่ตะไคร้หัวข่าใบมะกรูดครับ เครื่องสมุนไพรครับผมใส่ลงไปเลย ใส่เกลือเข้าไปครับผม ใส่เกลือพอดีพอดี โอเคครับ คั้นได้ที่แล้วครับผม สต็อป นี่ครับขันน้ำมะนาวออกเสร็จเรียบร้อยครับผม น้ำนี้เราก็ไปใส่น้ำต้มก็ได้ครับทำเป็นน้ำซุปได้ครับผม มันจะมีความเปรี้ยวนะครับ นี่ครับดูหน้าตาเลยครับ สุกไหมนะครับน้ำมะนาวกัด เตรียมผักลาบก่อนนะครับผม นี่ก็เป็น ต้นหอมครับผม นี่ก็ใส่เข้าไปจะได้หอมหน่อยครับ รสชาติกบกลิ่นคาวครับ ใส่ผักหลายชนิดครับ นี่ก็หอมป้อมครับผม สมุนไพรเยอะครับอันนี้ นี่ก็ผักแพรวนะครับ กระเทียมครับ จะใส่ต้มยำนะครับผม ต้นหอมหัวหอมเราหั่นไว้เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็เป็น ส้มกระเจี๊ยบนะครับใบกระเจี๊ยบ หรือว่าส้มม้าส้มพอดีครับ อันนี้ก็เป็นใบหม่อนครับ ลวกน้ำสองครับผม น้ำที่สองเกือบสุกได้ที่แล้วครับ เริ่มสวยแล้วครับผม น้ำร้อนครับผม โอเค น้ำสุดยอดครับผม เดือดร้อนเต็มที่แล้วครับ แล้วก็นำหัวปลาลงไปเลยครับ ใส่ นี่รอให้น้ำเดือดขึ้นอีกรอบนึงแล้วก็จะใส่พวกผักนะครับ นี่ก็ใส่ ยอดใบกระเจี๊ยบนะครับผมยอดใบกระเจี๊ยบ นี่ครับยอดใบกระเจี๊ยบใส่เข้าไปเลย นี่ก็เป็นใบหม่อนนะครับ ยอดใบหม่อน ตามด้วยยอดใบมะขามครับผม ใส่เพิ่มสีสันครับ กดเนื้อปลาลงข้างล่างหน่อยครับ ใส่ใบกะเพราเข้าไปนิดนึงครับผม ดับกลิ่นคาวครับ เพราะเนื้อปลาชะโดนี้ค่อนข้างจะคาวมาก ครับผมใส่ผงปรุงรสเข้าไปนิดนึงนะครับ ทีนี้เราปรุงละ ใส่น้ำปลาครับผมไม่ต้องใส่เยอะเมื่อกี้ใส่เกลือเข้าไปแล้วครับ เตรียมเครื่องลาบเลยครับผม ใส่มะนาวครับ ตามด้วยพริกครับผม พริกป่นนะครับ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะครับถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยๆ ผงปรุงรสครับผม ไม่ต้องใส่มาก ใส่น้ำปลาครับผม นี่เป็นข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วเข้าไปครับผม นี่ก็มาคลุกเลยครับ กลิ่นหอมแล้วครับผม เริ่มหิวข้าวแล้วครับ แล้วเราก็จะมาชิมดูนะครับ ชิมดูรสชาติเป็นไงมั่ง ขาดอะไรเดี๋ยวเราค่อยใส่นะครับผม เดี๋ยวถ้าว่าเราใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็มมากเดี๋ยวมันแก้ยากครับผม ขออนุญาตชิมก่อนนะครับ ใส่พริกนิดนึงครับ ปลา โอเคครับรสชาติพอดีครับผม ทีนี้ก็จะมาใส่พวกต้นหอมนะครับ ใส่ต้นหอม ที่เราเตรียมไว้แล้วครับผม โอเคครับรสชาติได้แล้วครับผม นี่ก็ใส่พวกต้นหอมเข้าไปเลยครับ ต้นหอมที่เราเตรียมไว้ครับผม ต้นหอมหัวหอมครับ คลุกอีกรอบหนึ่งครับผม โอเคครับหน้าตา ครับผมเริ่มน่ากินแล้วครับ ได้แล้วครับเริ่มหิวข้าวแล้วตอนนี้ ครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแล้วครับ หิวข้าวแล้วครับผม นี่ก็มี ลาบปลานะครับ นี่ก็ต้มยำครับผมร้อนๆเลย ลาบปลาชะโดครับ เอาละครับกินข้าวแล้วครับผม หิวแล้วครับ วันนี้ก็ถ่ายทำจนค่ำหมดเลยครับผม ก็เลยต้องอนุญาตขอมากินในบ้านก่อนครับ ชิมลาบก่อนครับผม แซ่บร้อยอีหลีครับร้อยอีหลีครับร้อยอีหลีครับแซ่บร้อยอีหลีครับสุดยอดครับผมอร่อยครับ มาครับกินด้วยกันครับผม อร่อยครับ ลาบปลาชะโดครับ ตามไปต้มยำร้อนๆครับ ครับ ต้มยำหัวปลาครับผม หัวกระเทียมครับ เพิ่มรสชาตินะครับ ความเผ็ด เผ็ดครับผม เข้ากันเลยครับ นี่ลาบปลา นี่ต้มปลาครับผม กลิ่นคาวไม่มีเลยครับผม อร่อยครับ นี่ออกแบบเปรี้ยวๆหน่อยครับ ผักชีครับผม เข้ากันเลยครับ นี่ก็ยอดมันปูนะครับผม อันนี้จะออกฝาดๆครับผม ตามด้วยผักแพรวครับผม ใบไผ่ นี่ก็เนื้อปลาชะโดแน่นๆเลยครับ ออกเปรี้ยวๆหน่อยครับ น้ำต้มปลาร้อนๆครับ อร่อยครับผม ยอดมันปู คนใต้เอาไปกินกับ น้ำไอ้พวกขนมจีนครับ อร่อย ชะโดก็ไม่มีกลิ่นคาว ลงตัวครับผม ลาบปลาชะโด แล้วก็ต้มยำหัวปลาชะโด ใส่ใบหม่อนครับผม ใส่ใบหม่อนแล้วก็ใส่ใบกระเจี๊ยบ สุดยอดครับผม เปรี้ยว แซ่บร่อยอีหลีครับ อร่อย สำหรับคลิปนี้ถ้าว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์บอกเพื่อนๆนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะ เพราะว่าผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม